ครับกราบสวัสดีนะครับผม บ้านองุ่นสวรรยามาแล้วนะครับ ครับกะ เป็น อี พี นี้ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับ อันนี้ก็สิต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่องสำหรับการปลูกองุ่นนะครับ สำหรับการปลูกองุ่นนะครับก็มาต่อเนื่องกันนะสำหรับการปลูกใน บ่อซีเมนต์แบบนี้ นี่นะฮะการปลูกในบ่อซีเมนต์ กับการปลูกลงดินนะบ่อซีเมนต์กับเข่งกับบ่ต่างกันครับแต่ว่าบ่อซีเมนต์มันก็สิใหญ่กว่าเข่งเนาะ ถามมา ปลูกได้บ่ปลูกได้ครับ แนะนำบ่ กะ คันบ่นั่นอีหลีกะบ่แนะนำนะฮะ แต่ว่าคันมันคันคันมัน คือคือเปรียบเทียบว่า ถ้าอยากให้ได้ผลผลิตดีดีอีหลีเลยนะฮะ มันก็ต้องลงดินครับเพราะว่าอย่าลืมว่าองุ่นนะฮะ อย่าลืมว่าองุ่นเนี่ย เขาเป็นไม้ที่ โอ้ได้หลายปีนะฮะหลายปีคันดูแลดีก็ยี่สิบห้าถึงยี่สิบปีขึ้นนะครับ อ่าฉะนั้นแล้วก็ ผมบ่แนะนำนะฮะแต่ว่าคันถามว่าคันมันพื้นที่จำกัด อ่าอยากดูแลดีแล้วก็อยากให้มัน ออกลูกไว ก็มันได้อย่างเสียอย่างเนาะแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คนสิคิดนะฮะแล้วแต่คนสิสิพิจารณานะพอมันนานาจิตตังนะ ถามว่าโมเขาทุบถิ่มบ่ทุบถิ่มหลายคือกันครับอืมนี่เขาบ่มาลงให้เบิ่งฮะ ทุบถิ่มก็หลายคือกันนะแต่ว่าสำหรับผมแล้วอ่านี่ผมบอกว่าผมพื้นที่ผมอยากอยากเฮ็ดแบบนี้เนาะอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดเน้นเน้นความสวยงามนะฮะ อ่าผมก็คือเน้นเน้นความสวยงามเนาะ เพราะว่าพื้นที่บ้านเฮาวางแผนบ้านนะ วางแผนแล้วก็อยากเน้นเน้นเป็นส้มเน้นเป็นเพื่อความสวยงามเนาะแต่ว่าก็พยายามหา พยายามหาอ่า บ่อซีเมนต์นะบ่อซีเมนต์ที่มันใหญ่ๆนะ ที่มันใหญ่ๆจริงๆแล้วจริงๆแล้วมันมันต้องใส่อ่าต่อบ่อนี่อันนี้มันเป็นบ่อซีเมนต์ diameter หนึ่งเมตรนะ คือก็คือความกว้างของวงวงบ่อนี่มันหนึ่งเมตรนะ ก็เลยอยากเอาตัวนี้ เอ่อ ใส่เป็นสองเพราะว่าหยังก็เพราะว่า คันคันบ่คือมันหลายนี่ต้นพันธุ์มันหลายเนาะ <laughs> นะครับผมต้องเว้าแบบนี้เลยนะแต่คันต้นพันธุ์น้อยๆนะต้นพันธุ์น้อยๆคือแบบเอาแบบดีๆเลยนี่ก็คือหนึ่งอันกับก็โอเคนะ เพราะว่าเป็นหยังคือจังบ่ได้นำเอ่อในการปลูกใส่เข่งนะถามว่าได้ออกเอาลูกบ่เอาลูกคือกันครับนี่ อืมอันนี้คือยกตัวอย่างนะบ่มันเข่งแบบนี้มันต้องเข่งใหญ่ ต้องเข่งใหญ่แล้วก็ล้วนแต่ อินทรีย์วัตถุล้วนแต่ปุ๋ยล้วนแต่ฝุ่นดีชั้นดีชั้นเยี่ยมชั้นเลิศนะฮะนะอ่าเราต้องใส่คัดสรรบางอย่างดีเลยอันนี้ก็คือกันครับก็คัดสรรอย่างดีนะเออบ่แม่นว่าบ่บ่บ่ว่าแบบนี้ก็สิบ่ได้นะก็คือปุ๋ยดีฝุ่นดีดินดีน้ำดีแหละฮะต้องใส่แบบนี้นะ บ่ใช่ว่าสิบ่นั่นแต่ว่าความหมายคือว่า สังเกตเบิ่งนะฮะ คนปลูกองุ่นสิฮู้นะฮะหรือว่าคนที่บ่ทันได้ปลูกก็รอหรือว่าคนกำลังปลูกอยู่หรือว่าคนที่เขามาฟังคลิปของผมอยู่เนี่ย เขามาเบิ่งคลิปของผมอยู่นี่ว่าอืม เอ่อช่วงที่ปลูกองุ่นเนาะ รากองุ่นเนี่ย เขาสิบ่ค่อยได้หยั่งลงดินนะ คันมะคันคันคันเป็นแบบนี้นะ คันเป็นคันเป็นบ่อซีเมนต์หรือว่าเป็นเป็นกระถางเป็นเข่งแบบนี้นะ อ่าเขาจะบ่ค่อยหยั่งหยั่งรากลงดิน อ่าแม้กระทั่งปลูกในพื้นดินเนี่ยปลูกในพื้นดินธรรมดานี่เขาก็บ่ค่อยได้หยั่งรากลงดินนะมันก็ต้องโดนนะต้องโดนต้องไปต้องแจ้ต้องถึงอีหลีมันดอกเขาจังสิเขาก็เขาก็จังสิหยั่งรากลงดินนะ อ่าเพราะว่าเป็นหยัง คือจักหน่อยนี่รากอะเขาสิสังเกตเด้อผมสิบอกให้ว่าอ่าวิธีสังเกตเด้อจักหน่อยรากเขานี่สิฟูขึ้นมาเต็มหมดเลยนะ ฟูขึ้นมารับอาหารแหม อืมอยู่พื้นดินคือกันปลูกลงดินคือกันเด้ฉะนั้นแล้วมันเป็นรากคล้ายๆ รากเขาสิฟูนี่นี่นี่รากพวกนี้เขาสิฟูขึ้น รากพวกนี้เขาสิฟูขึ้นเต็มเลยฟูขึ้นแท่งนอแท่งนั่นขึ้นเพื่อหยังเพื่อว่าเขาจะฟูขึ้นมารับอาหาร เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผมสิ พี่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 นี่นะนี่นี่นี่ นี่นะฮะนี่นะนี่ พวกนี้นะเขาจะแท่งนอแท่งรากขึ้นมาเพื่อเพื่อหยังเพื่อจะมารองรับอาหารเมื่อกินอาหารไหมอืมคือกันเลยครับนั่นแหละกับฉันได้กับฉันนั่นเนาะคือที่ผมบอกนะครับว่า อ่าพ่อพ่อรากเขาตีแผ่ออกกว้างเนาะรากเขาตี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 ฟูขึ้นมาตีแผ่ออกกว้าง อยู่บนพื้นกันแต่ว่าอ่ามันสิดีกว่าเพราะหยังเพราะว่าบ่มีแนวกั้นเด้อยู่พื้น นะฮะ มันสิบ่มีแนวกั้น นะครับแต่ว่าในบ่อนี่พ่อมาฮอดนี่สังเกตว่านี่นี่คือคือต้นของเขา พอต้นมาปุ๊บรากเขาเดินเดินมามาตำนี่ก็ วนแหละ ไปบ่ได้ละเนาะล่ะวนอยู่ในนี่แหละวนอยู่นี่ก็รอแต่อาหารอยู่นี่แหละ รอแต่อาหารเขาสิเอามาให้รอแต่ฝุ่น รอแต่ปุ๋ยที่เอามาให้รอแต่น้ำอยู่นี่แหละ มันสิบ่เดินออกนะมันสิบ่เดินออกเดินออกเดินออกคันคันบ่มีในบ่อเนี่ย เขาสิเดินออกมา เขาสิเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยของเขานะเดินไปเรื่อยมันก็สมบูรณ์ไปเรื่อยมันก็ใหญ่ไปเรื่อยนะ คือแบบว่าเฮาแหละนะครับเนาะ ผู้ใหญ่ขึ้นมันก็กินอาหารหลายขึ้นเนาะ อ่าพืชนี่ให้อาหารมันมีเขากินอาหารได้สองทางคือคือทางรากกับทางใบเนาะทางใบก็คือแสงแดดนะครับแล้วก็ทางรากเนาะทางรากก็พวกดูดน้ำดูดสุยพวกฝุ่นพวกปุ๋ยพวกกันนี่เนาะที่เฮาให้เนาะฉะนั้นแล้วพืชนี่เขาให้อาหารเขาได้กินอาหารทาง รากกับทางใบมีสองทางแค่นั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วต้องทางรากนะทางรากนี่ต้องเป็น อาหารที่สำคัญที่สุดของพืชเนาะเขาต้องกินทางรากมาที่นี่ นี่แหละผมจึงบอกว่าก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าบัดนี้ข้อดีของในวงบ่อเป็นหยัง กำจัดวัชพืชง่าย นี่กำจัดวัชพืชง่ายสอง เอ่อเอาปุ๋ยให้เท่าไรได้กินหมด อืม นี่คือข้อดีเด้ ลงหมดได้กินหมด อ่าแต่ แต่อ่าหมายความว่า สมบูรณ์ไหมเขาได้กินสมบูรณ์ได้กินสมบูรณ์ดีแล้วก็ ออกลูกดี ออกลูกดกแต่อยู่บ่ทน กะบ่ใช่ว่าบ่ทนนะอ่าถามว่าบ่ทนก็หมายความว่า ห้าปีสิบปีโอโอเคนะฮะแต่ว่ามันก็มันก็สิอยู่แบบนั้นนะมันก็สิรั้งสิรั้งแบบนั้นเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่าจังไดก็แล้วแต่เนี่ยฮะเขาบ่ยื่นบ่ยื่นลงดินเบิ่งนะฮะ เบิ่ง ความสูงของบ่อนะ หน่อยนะครับที่เขาสิลงนี่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกครับแต่ว่าของผมเฮ็ดนี่อันนี้คือคือผมยกตัวอย่างเนาะมันก็แล้วแต่แล้วแต่เนาะสำหรับที่คนมีหน่อยนะสำหรับที่คนปลูกต้นสองต้นแต่ว่าก็ดูคันสิเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดคอกดีกว่าครับ อ่าเฮ็ดคอกไม้ไหมเฮ็ดคอกไม้ตีดีกว่านะ มันสิง่ายกว่าเพราะว่าเราเอาฝุ่นเอาหยังมามาถมใส่นี่ปุ๊บมันก็สิลงดินบ่คันสิแบบนี้แต่ว่าของผมมันก็ก็เน้นในความสวยงามเนาะเน้นเป็นคาเฟ่เน้นเป็นเป็นซุ้มนะเน้นเป็นซุ้มเพราะว่าอยู่นี่เราก็มีอยู่ในสวนเราก็มีอยู่สวนสวนอื่นเราก็มีเนาะ มันก็มีหลายสวนก็เลยเอามาปลูกไว้เป็นเป็นเป็นประดับไว้นะฮะนี่สิบอกให้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคันจังซี่เดี๋ยวมันก็คราวเดียวมันก็ออกลูกครับเนี่ยคราวเดียวมันก็ขึ้นนะพอมันขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวมันก็แก่นะ ทำมาแก่ว่าแก่ไว้เพราะว่าเป็นหยังได้กินปุ๋ยดีแต่ว่ามันปุ๋ยมันหน่อยปุ๋ยมันหน่อยมันก็อยู่ส่ำนั้นแหละครับอืมนี่คือข้อแตกต่างของระหว่าง องุ่นเข่งองุ่นกระถางนะถามว่าออกลูกบ่ออกลูกออกลูกคือกันครับองุ่นเข่งก็ออกลูกแต่ออกออกจะออกลูกไวอีกต่างหากนะออกจะออกลูกไวอีกนะแต่ว่ามันก็คือจังว่าล่ะแต่ว่าคันได้ความยั่งยืนแล้ว สู้เอาลงดินบ่ได้นะฮะสู้เอาลงดินบ่ได้ อ่าแม้กระทั่งในบ่อนี่กัน แต่คันบ่อนี่ก็ อ่าก็ยังสู้เอาลงดินบ่ได้นะอืมในบ่อนี่ก็ยังสู้ลงดินบ่ได้ แต่ว่าถามว่ามันได้หลายปีมันก็ได้หลายปีคือกันนะฮะสำหรับเน้นสำหรับเน้นเน้นอ่าเพื่อว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเพื่อเป็นร่มเงาเพียงเนาะเออเพื่อจัดเป็นสวนหย่อมเนาะอันนี้ผมก็ ผมก็ เลยตัดสินใจเอาแบบนี้นะจริงๆผมจะผมจะตีกรอบนะผมจะตีคอกเอา อ่าก็แนะนำนะฮะแนะนำคันผู้ใดสิลงแบบนี้ก็คือตีคอกเอาเฮาประดับด้วยคอกเนาะ ประดับด้วยคอกเอางามๆเอาเนาะ นี่ก็หมายความว่าเฮาเฮาตีคอกใหม่เอาตีเป็นคอกบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังกันหรอกตีคอกปุ๊บตีคอกขึ้นมาแล้วก็ปลูกลงหั่นเอาฝุ่นลงหั่นปุ๊บมันก็สิลงดินไปนะฮะมันก็สิงามไปอีกแล้วก็สมบูรณ์อีกนะครับอันนี้ก็คือฝากไว้นะเป็นข้อคิดนะครับผมสำหรับผู้ใดอยากปลูกองุ่นนะฮะระหว่างว่าปลูกในเข่งกับปลูกในบ่อแล้วก็ปลูกลงดินไอเดียวกันนะผม รับประกันเลยว่าปลูกลงดินดีก็เพราะว่าได้กินหลายก็ได้กินดีก็แล้วก็รากเดินดีก็กันนะอืมแต่ว่าคัน อ่าก็แล้วแต่นะครับนานาจิตตังนะอันนี้บอกว่าได้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมอ่าคัน ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ